แต่ตอนเอียงข้างเอียงข้างนะคะนี่แขนไม่มานี่ ติดล่าง ติดอันนี้ติดใต้สะบักนี่ นี่คือเจ็บเส้นที่กระตุกเมื่อกี้นี่คือเจ็บเส้น นี่เจ็บเส้น นะคะดูนะอันนี้มือเนี่ยวางยังไงก็ไม่พ้นหูดูนะคะ เกิดจากสีข้างเนี่ยเจ็บอยู่เส้นข้างนี่ วิ่งขึ้นมานี่นี่กระตุกทุกอันนี่คือเจ็บเส้นนะคะใช่ไหมคะ ไม่ได้เจ็บจากรอยน้ำหนักไม่ได้ใช้เยอะเพราะว่าใช้แค่นิ้วแตะแต่เจ็บเส้นนี่
อ่า
นี่คือคำว่าเส้นนี่ นะคะ นี่คือสาเหตุที่ทำไมโยกตัวไม่ได้นี่คือบริเวณนี้ที่บอกว่าติด ข้อหลังเนี่ย เดี๋ยวจะให้ดูว่าแขนจะขยับขึ้นได้ไหม ติดอยู่บริเวณนี้ ทีนี้ขยับแขนขึ้นปล่อยมือค่ะ ทำไมต้องทำให้ตึงเพื่อที่เราจะต้องการเจอเส้นนะคะ ไม่ไหวบอกนะคะ ใจก็อยากให้กดแต่ใจก็เจ็บเหลือเกิน
เออ เรื่องจริง
นานๆจะหาคนกดเส้นเจอ นี่เส้นเป็นกองเป็นก้อนๆเลย นะคะ นี่เส้นกองบริเวณข้าง โยกตัว
Oh boy.
ต่อไปเป็นการขยับแขนดูนะคะ กางออก เข่าดัน ค่อยๆจับ ครึ่งครึ่ง ครึ่งครึ่ง จับข้อศอกเพื่อให้กล้ามเนื้อมัดนี้ค่ะเขายืดเพราะว่าเขา ติดจนแขนขยับไม่ได้เนาะนี่ นี่ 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 กระตุกทุกครั้งนี่คือเจ็บนะคะที่กระตุกเนี่ย ไม่ได้กระตุกจากจักรจีหรืออะไรนะคะกระตุกจากรอยเจ็บนะคะ สัมผัสเจอเส้นนะคะ นี่คือคำว่าเส้นบ้านเรานะ แนวข้างดีขึ้นแล้วนะคะทีนี้นอนตะแคงไปขึ้นค่ะ มือนะคะเลยมาได้มากขึ้นแต่ยังไม่พ้นหูนะ ดูนะ พับดึงพับดึงนี่คือคำว่าเส้นนะคะ ข้อขยับแล้วนะคะก็จะเริ่มเบาขึ้น เพราะว่าแขน ยกไม่ขึ้นถึงข้อไม่ขยับอันนี้ข้อเริ่มขยับกดโดนตำแหน่งแล้วก็มูฟแขนนะคะจะทำให้ข้อต่อขยับขึ้นได้ง่ายขึ้นอันนี้ล็อกตำแหน่งที่เป็นข้อต่อ แล้วก็หมุนแต่มีแรงกดอยู่ที่ปลายนิ้ว พอข้อนั้นคลายข้อนี้ก็คลายเพียงแค่โยกข้อนี้ก็ลั่นใช่ไหมคะ เนี่ย ทีนี้เช็ค เบาขึ้น เบาขึ้น นี่ หูมาแล้ว นี่ นะคะนอนเอียงลงไปค่ะ ขัด นอนเอียงลงค่ะ นี่นะคะ
อืม
หูอยู่นี่เมื่อกี้กดยังไงก็ไม่ถึงหูนะคะ เดี๋ยวจะดึงให้อีกหน่อยหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะว่าแต่ละท่าเนี่ยเราใช้เพื่อ ยืดกล้ามเนื้อให้มันคลายหัวเข่านี้ด้านหลังนะคะ หัวเข่านี้ด้านหลัง โยกมาข้างหลังมือค่อยๆเปิด มือค่อยๆเปิด ดึง ทีนี้ถ้าเราดึงแล้วแรงเราเยอะลูกค้าจะขัดเป็นเรื่อง เขาเรียกอะไรอะ เหมือนเราต้องคลายให้นะคะไม่ได้ปล่อยให้ขัดนะไม่ต้องหมุนค่ะเดี๋ยวหมุนเองค่ะลูกค้า <laughs> แหมพอเห็นอาการดีขึ้นเราหมุนเองเชียว ลูกค้านอนเฉยๆนะคะเดี๋ยวหมุนให้นะคะ หายใจก่อนค่ะก่อนที่เราจะคลายอีกรอบหนึ่ง ยินดีด้วยนะคะมือคุณถึงหลังหูแล้วค่ะ <laughs> สามารถเห็นหูได้แล้วค่ะ พับเช็คผลงานค่ะ
อืม
เห็นหูแล้วนะคะ อันนี้ยังไม่คลายข้างหลังนะเนี่ย พอเราคลายบริเวณด้านข้างด้านหน้านะคะเราต้องคลายแนวข้างบนด้วยนะคะ คลายแนวข้างบน แล้วก็คลายแนวด้านหลังด้วยต้องดูว่าติดประมาณไหนนะคะ เส้นข้างส่วนมากเวลาแขนติดนะคะจะติดแทบจะทุกแนวแต่ติดมากติดน้อยเท่านั้นเองนะคะถ้าเราคลายแค่ข้างหน้าเวลาเรายืดไปข้างหลังก็จะยืดไม่สุด นะคะ ต่อไปคลายแนวกลาง เห็นไหมคะว่าเราคลายทั้งท่อนแขนเลยเราไม่ได้คลายแค่แนวใดแนวเดียว แค่แนวไหนที่เราจะเน้นมากแค่นั้นเองนะคะ กดพับขึ้น
โอ้
ไม่สู้แล้ว
ไม่สู้แล้วนั่นไม่สู้ สู้ไม่ไหว
สู้ไม่ไหวแล้ว แขนก็จะยกได้มากขึ้นนะคะ จากแขนที่เหยียดไม่ได้เลย ใช่ไหมคะ เป็นยังไงบ้างอะลองยกแขน โล่งขึ้น เมื่อกี้เราเอียงแบบนี้แทบจะไม่ได้เลยถูกไหมคะทีนี้เวลาที่เราเคลียร์เราต้องเคลียร์ทั้งท่อนนะคะเนี่ย จับปุ๊บขยับ ดู เมื่อกี้เราติดแค่แนวด้านหน้านี่ล็อก ตำแหน่งที่ออกแรงนะอยู่บริเวณนิ้วโป้งหมุน กดปุ๊บกดดันลงไปดันเหยียดแขนให้ตึงหมุน อันนี้ เคลียร์ทุกแนวนะคะอันนี้เขาเรียกเคลียร์ทุกแนวนี่ แต่ว่าเป็นการเคลียร์แบบ safe นะคะ กดล็อกแล้วก็หมุนเนี่ย หมุนแล้วโยก ยกตัวขึ้นเพราะว่าให้นิ้วมีน้ำหนัก เห็นไหมคะนี่ยกตัวเพื่อให้ นิ้วคนนวดมีน้ำหนัก ต่อไปก็เช็คนะคะเช็คว่าติดแนวไหนอยู่ อันนี้ยังติดแนวหลังอยู่นะคะแนวหลังก็คือบริเวณนี้ ต้องเช็คนะคะต้องเช็คว่ายังเหลือแนวไหนที่ยังติด อันนี้แนวเส้นสอง มองออกไหมคะจากที่เราดูเรื่องแนวเส้นเมื่อวานเมื่อเช้า อันนี้คือแนวที่สองวิ่งออกไปนี่นะคะ ติดตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ และตรงนี้นี่คือการยกตัว หัวเราะนี่คือไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว
คือบอกจะบอกว่ามันจะโดนทุกเส้น
นะคะ <laughs> ยกตัวขึ้นเพื่อให้มีน้ำหนักกดแช่ นะคะยกตัวขึ้นแค่นี้ก็ได้ละน้ำหนักได้ละ หมุนตัวใช้วิธียกแขนขึ้นค่ะยกแขนขึ้นหมุนหัวไหล่ค่ะ พอ เหงื่อออกหน้าเหงื่อออกเต็มเลย <laughs> แอร์เย็นเจี๊ยบหน้าเหงื่อออก ยกขึ้นได้แล้วนะคะ อันนี้แกะไปแล้วนะคะข้างนี้เราแกะไปแล้วนี่ยกแขนได้เต็มแรงมากขึ้น ข้างนู้นความแตกต่างแล้วนะคะฝั่งนี้แกะไปแล้วแขนที่ยกขึ้นจะเป็นแบบนี้ ไม่ตึงแต่ฝั่งนี้ แขนที่ยกขึ้นยังตึงอยู่เดี๋ยวจะแกะแบบเร็วๆให้ดูก่อนนะคะ หลายคนเป็นนะคะหลายคนเป็นติดตั้งแต่แนวด้านหลังนะ ใช้วิธีการขยับข้อต่อนะคะการโยกนะ ติดแนวบ่านะคะแนวบ่าอันนี้จะเป็นแกะแบบแนวตั้งนะคะ กดให้ดูแนวตั้งเพื่อให้เห็นว่า ถ้าเป็นแบบเคสที่เป็นติดข้างบนแกะแนวตั้งจะดีกว่าจะเร็วกว่า อันนี้จะเป็นแบบเร็วที่แกะเลยนะ สามารถเอาไปดัดแปลงกับลูกค้าเราได้นะคะ มือดันศีรษะ โน้มตัวลงนะคะ การยืดกล้ามเนื้อสำคัญ ยืดเสร็จเราจะโดนตำแหน่งแต่ถ้าเรายืดไม่เป็นนะคะ จะบาดเจ็บ เดี๋ยวหายใจเข้าออกลึกๆสักครู่ค่ะ ดูคอยืดได้มากขึ้น ติดจากแนวบนก็แกะแนวบนติดแนวข้างก็แกะแนวข้างนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าติดกล้ามเนื้อมัดคอนะคะมัดข้าง ใช้วิธีการดึงลูกค้าเข้าหาเรา ดึงหาเราโยกตัวมากับเรา นะคะอันนี้ประคองหน้าลูกค้า ต่อไปค่ะพับขึ้น พอพับนะคะตรงนี้คลายตัวพับได้สบายขึ้นละแต่ล้างบริเวณด้านหน้านะคะ บริเวณด้านหน้าที่ล้างคือบริเวณนี้ นะคะตรงนี้ดันลูกค้าไว้ ดึง ล็อกเอ็นนะคะหมุนจับแล้วหมุน ต่อไปติดข้อศอกนะคะ ล็อกแล้วหมุนการหมุนจะช่วยเซฟนะคะสำหรับการแกะเส้นนะ หมุนปุ๊บเส้นเขาจะคลายตัวได้ดีกว่านะคะ เวลาเหวี่ยงเวลาสะบัดต้องระวังนะคะต่อไปด้านหลังนะคะ จับแขนพับนะคะเอียงตัวทับขาเรา นะคะ ล็อกนะคะดึงเวลาที่เราดึงแขนเนี่ยตรงนี้เรากดไปแล้วใช่ไหมคะบริเวณที่สะบักติด กดแล้วดึงยืดออกแบบนี้ค่ะ กดแล้วดึงยืดออกแบบนี้ค่ะ กดแล้วดึงยืดออก นะคะ เวลาที่หมุนเนี่ยจะเห็นถึง ความตึงของลูกค้าว่าลูกค้าติดมัดไหนนะคะอันนี้ลูกค้าติดมัดหน้านะคะ ขอเช็คข้างหลังก่อนยกแขนขึ้นค่ะ โอเค เดี๋ยวจะแกะข้างหน้าต่อนะคะ พอเวลาที่เราแกะนะคะ ต้องแกะทุกๆแนวเส้นนะคะ เอียงคอค่ะ หูแดงหมดแล้ว <laughs> หูแดงหมดแล้ว ยกแขนขึ้นค่ะ ยกแขนให้เยอะขึ้นนะคะอันนี้แกะแบบเร็วๆยังไม่ละเอียดนะคะยกแขนสองข้างค่ะ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นแต่อันนี้คือแกะยังไม่ละเอียดนะถ้าแกะละเอียดแล้วนอนแล้วทั้งแกะทั้งนี่จะดีกว่านี้อีก เพราะเส้นข้างสีข้างน่ะยังไม่ได้แกะเส้นนี้ค่ะเนี่ย เดี๋ยวจะแกะให้ดูเลยว่ามันจะได้เร็วๆ <laughs> จะดีใจหรือจะเสียใจดี <laughs> เอ๊ะ จะดีใจหรือจะเสียใจดี
ว้า
จะดีใจที่มีคนแกะให้หรือจะเสียใจที่มันเจ็บเจ็บดี หมุนค่ะหมุน ติดอันนี้ ฮึบฮึบ ไม่ไหวแล้ว เส้นนี้เขาติดไปจนถึงข้อศอกนะคะ ยกแขนขึ้นอีกรอบนึง